เฮ้ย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  เฮ้ยแย่งไม้ดิ ไม่มีอะไรให้ทำนี่ไงวะ ดู นิสัยมันดิ ดูนิสัยมัน ดูนิสัยมันดิ <laughs> ดึงแล้วปล่อยเหรอไปเลยเลยเลย จะชนฉันเหรอ จะดึงไม่ได้ ดึงตามดิดี เป็นจังหวะไปเนาะ โยกย้ายโยกย้ายไปตั้งสเต็ป โยกย้ายไปตามสเต็ปตีตีโอ้ยว้าวว้าว ตั้งเกร นี่ <laughs> มันเล่นนะ แต่ทีมันก็เล่นสนุกบางทีก็ไม่เล่น ไม่ค่อยเล่นเลย ไปแล้วเล่นเสร็จก็ไปแล้วไปหานานาแล้วเนาะ นี่ไปเลย นาเหมยเดินตามไปเลย ตามไปติดติดเลยนะเนี่ย นี่เดี๋ยวให้ดูไกลๆเนาะเพื่อนๆดูไกลๆประมาณสัก1 นาทีกว่าเนาะ ยังไงต้องดูที่นี่อยู่แล้วเนาะ นี่ ตามมาให้ดูแล้วใกล้ๆนะ ถอนหญ้ากินนะ หญ้าอ่อนๆมันไม่มีอะที่เขาทิ้งไว้ให้เนาะมีแต่หญ้าแข็งแต่มันก็กินได้ แต่กินได้แต่มันกินไม่เยอะ <coughs> นี่ ถ่ายรูปให้ได้มารู้เลยนะว่าเราถ่ายนี่มันรู้นะเพราะว่าผมถ่ายนานแล้วเนาะ ถ่ายประมาณเดือน2 เดือนแล้วอ่ะมัน รู้แล้วว่าผมถ่ายรูปหรือไม่ถ่าย ถ้าถ่ายนี่มันหันมาแล้วมันมาเลย เอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วมันมาเลย มันเข้าใจง่ายนะ ฉลาดมาก นี่ น้องทรายของเราเนี่ย ก็ปิบปิบก็ปิบปิบ เดี๋ยวไปเดี๋ยวมานะเดี๋ยวนะพาขึ้นไปข้างบนนะ หากล้วยตลอดอ่ะนี่น้องชายของเราไปแล้ว บายบายไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้วันหลังแล้วเพื่อนเนาะบรรยากาศดีมากคืนนี้ดีทุกวันอะ ตั้งแต่เมื่อวานบรรยากาศก็อย่างนี้เนาะไปละบ๊ายบาย